อันนี้เป็นการทดสอบเสียงกีตาร์ฮะ ว่าซาวกีตาร์ตัวนี้ใช้ได้หรือเปล่า โอ้โห นี่คือลายพิณของพี่เดนะ ปกติพี่แกก็เล่นแต่เพื่อเล่นแต่บู
จะผ่านยัง
วันนี้แกเพิ่งเปิดเผยตัวตนของแกออกมาว่าแกเล่นหมอลำก็เป็นเนาะ โอ้โห โอ้โห พี่แกไม่ค่อยจะถนัดหมอลำเท่าไหร่เลย
เล่นเลย
ไม่รู้ว่าแกไปซุ่มหัดมาตอนไหน โอ้โห ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ลายพิณ คิดว่าสงกรานต์นี้จะพาแกเล่นหมอลำซิ่งตอนกลางวัน บ้า ลายพิณนะ
มึงก็จะผ่าแล้วกูฟังอยู่มึง
แน่กว่ายัง
โอ้ บ้าไอ้นี่เล่นหมอลำ โอ้ เล่นหมอลำไม่ค่อยจะเป็นเลยนะ โอ้ เล่นหมอลำไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่เลย
มาเบิ้งอะไรมาเบิ้งอะไร